สวัสดีครับจากบริษัท DMT เหมือนเดิมนะครับวันนี้ครับจะเป็นคลิป vlog 1วันของผมครับว่าผมทำอะไรบ้างอันดับแรกนะครับจะพาไปดูนะครับว่าจะไปที่ไหนก่อนที่จะทำงานนะครับซึ่งก็เป็นการกินข้าวปกตินี่แหละแต่ว่าการกินข้าวของผมเนี่ยอาจจะไม่เหมือนคนอื่นเท่าไหร่คนอื่นอาจจะต้องแบบมีข้าวบ้างมีแบบอะไรที่มันแบบเป็นเมนูแบบเซตใหญ่หรือจานหลักอะไรอย่างนี้แต่สำหรับผมเนี่ยผมก็จะกินอะไรเล็กๆน้อยๆพอได้แบบว่าลองท้องหรือขบเคี้ยวบ้างอย่างนี้เพราะว่าถ้าผมเนี่ยกินข้าวเยอะๆหรือกินอะไรเยอะเนี่ยแน่นอนครับว่าผมทำงานไม่ไหวแน่ผมขึ้นรถโดนแอร์ง่วงแน่นะครับร้านที่ผมจะพาไปเนี่ยเป็นร้านประจำเลยสำหรับหลายๆคนนะที่ ผมเคยไปอ่านเจอแบบในโลกของโซเชียลมาเขาก็จะแบบว่ามีคนที่เป็นคนฝั่งที่อยากทำงานขับรถไปนู่นไปนี่แล้วก็ฝั่งที่ทำงานนั่งโต๊ะใช่ไหมอารมณ์มันจะเหมือนแบบว่าคนในอยากออกคนนอกอยากเข้าอะไรประมาณนี้ซึ่งวันนี้ผมก็เป็นขอเป็นหนึ่งตัวแทนนะสำหรับคนที่ต้องขับรถไปทำงานไปนู่นไปนี่มานั่นอะไรอย่างงี้ดีกว่าก็คือกรุงเทพปริมณฑลเนี่ยชลบุรีบางนานู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยไม่ว่าจะเป็นแบบนครปฐมราชบุรีอะไรเงี้ยก็คือผมวิ่งบริเวณโซนพวกนี้ทั้งหมดเลยนะครับซึ่งแน่นอนครับว่าแรกๆเนี่ยผมบอกเลยว่าโหเราแบบว่ากระดีกระดามากเราแม่งโคตรตื่นเต้นเลยว่าเฮ้ยแถวนั้นเราไปเนี่ยมันมีอะไรกินบ้างอะไรเด็ดบ้างใช่ไหมแต่พอหลังจากนั้นอ่ะคุณทำงานมาหลายปีอ่ะผมเชื่อนะว่าหลายคนอาจจะเป็นเหมือนผมนะก็คือเราอ่ะไม่ได้คิดถึงเรื่องกินแล้วอยากจะขับรถไปทำงานครับทำงานให้เสร็จแล้วก็กลับบ้านดีกว่าอะไรประมาณนี้ซึ่งการกลับถึงบ้านเนี่ยผมบอกเลยว่าฟินสุดแล้วแบบดีที่สุดแล้วข้าวเนี่ยขอแบบตามสั่งหน้าหมู่บ้านก็ได้หรือว่าอะไรนู่นนี่นั่นก็ได้แล้วแต่อะไรประมาณนี้ดีกว่าเพราะฉะนั้นหลายๆคนครับที่นั่งโต๊ะออฟฟิศแล้วอยากออกมาทำแบบนี้ครับก็สามารถดูคลิปผมเป็นตัวอย่างก็ได้ครับ เดี๋ยวตามไปดูนะครับว่าร้านที่ผมจะไปเป็นร้านแบบไหนนะผมบอกเลยว่าของกินแบบอลังการมากสำหรับผมนะเพราะว่าผมมากินนิดๆหน่อยๆไม่ได้กินเป็นอาหารจานหลักนะร้านพวกนี้ผมจะชอบมากมันจะมีแบบจุกจิกนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยให้คุณแบบเลือกสรรได้มากมายเพราะฉะนั้นเดี๋ยวตามมาดูครับว่าร้านที่ผม present เนี่ยเป็นแบบไหน let's go ไปครับเดี๋ยวพาไปดูกันว่าวันนี้ผมจะกินอะไรกันนะครับ นะครับ เป็นร้านแบบว่าบ้านๆปกตินะครับแล้วผมจะให้ดูนะครับว่าผมเลือกอะไรนี่สิ่งที่ผมเลือกคืออันนี้เห็นไหมนั่นคือกินประจำเลยกินง่ายนะครับกรอบอร่อยเคี้ยวระหว่างเดินทางเนี่ยมันมากเห็นไหมครับร้านที่ผมบอกว่ามันจะมีให้เลือกหลายๆอย่างเนี่ยก็จะประมาณนี้เห็นไหม มีข้าวด้วยมีอะไรต่างๆเต็มไปหมดเลยนะครับถ้าใครแบบว่าทำงานนั่งโต๊ะแล้วสงสัยนะครับว่าผู้คนที่เขาขับรถออกไปทำงานไปนู่นไปนี่กันอะไรเงี้ยเขาเลือกกินอะไรผมบอกเลยครับทุกๆคนครับถ้าสมมติว่าว่างจริงๆนะครับหรือมีเวลาเขาก็จะนั่งกินร้านอาหารปกติแต่ว่าถ้าเราต้องแบบว่าเร่งรีบหรือว่าเราคิดไม่ออกว่าจะกินอะไรร้านอาหารก็นี่ครับจบด้วยร้านพวกนี้ ครับมีครบทุกอย่างขนมอาหารครับนี่มีใบเพิ่มพลังด้วย ครับสำหรับใครนะครับที่ทำงานตากแดดครับก็สามารถเพิ่มพลังด้วยสิ่งนี้ได้ โอเคนะครับไปครับเดี๋ยวไปทำงานกันต่อดีกว่านะครับ โอเคครับแล้วตอนนี้นะครับก็ขึ้นรถมาที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้กำลังเดินทางไปที่หน้างานแล้วผมเนี่ยอยากจะมีเรื่องพูดอีกเรื่องหนึ่งก็เลยก็คือสำหรับผมเนี่ยก็คือเป็นคนชอบรถใช่ไหมซึ่งรถอ่ะก็ทำมาแบบขับให้ตัวเองขับสนุกแรกๆเนี่ยโหได้ไปไกลๆหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับขับรถแบบมันมากอาจจะมีแบบฟิบฟับฟิบฟับหน่อยนึงอะไรประมาณนี้ก็พอหอมปากหอมคอแต่ตอนนี้นะครับผมบอกก่อนนะว่ารถผมไปอยู่อู่แล้วเพราะผมขับรถแบบนี้แหละนะครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าใครขับรถนะครับก็ระวังหน่อยอะไรประมาณนี้ดีกว่านะครับคือ เรื่องของการขับรถเนี่ยแน่นอนว่าถ้าคนชอบขับรถเนี่ยเขาก็จะมีความสุขในการที่ได้ขับถูกไหมซึ่งผมอ่ะก็คือหนึ่งในนั้นแต่สิ่งหนึ่งที่ผมลืมคิดไปคืออะไรรู้ไหมครับก็คือเรื่องรถติดนะครับทุกวันนี้นะครับผมจะแบบว่าชำนาญแล้วสมมติว่าคุณไปบางนาเนี่ยคุณต้องกลับหรือขึ้นทางด่วนก่อนกี่โมงคุณถึงจะแบบว่าไม่โดนขบวนรถติดนะซึ่งเวลาผมไปบางนาผมจะกลับมาเส้นถนนไอทางด่วนที่ลงพระราม2ลงทางด่วนที่ลงกาญจนาภิเษกอะไรเงี้ยมันก็จะมีเวลาอยู่นะครับซึ่งใครที่ขับรถไปประเภทนี้ที่ไปทำงานอ่ะผมบอกเลยว่าแต่ละคนเนี่ยเขาจะมีทริคของตัวเองถ้าคุณไปบริเวณนี้ต้องออกจากตรงนั้นภายในกี่โมงเพื่อที่คุณจะไม่ติดขบวนรถติดนะผมบอกเลยว่าถ้าคุณออกผิดเวลานะก็คือแบบว่าเจ๊งอ่ะคุณแบบว่านอนแบบว่าได้เลยอ่ะแบบรถติดโคตรๆอ่ะผมบอกให้เพราะฉะนั้นก็ หลายๆอย่างครับเรื่องของการขับรถไปทำงานเนี่ยมันก็มีความเสี่ยงว่าจะเสี่ยงชนบ้างเสี่ยงแบบว่าเกิดอุบัติเหตุเสี่ยงรถติดอะไรนู่นนี่นั่นอะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นก็ถ้าใครนะครับที่แบบว่าลังเลอยู่อะไรประมาณนี้นะครับว่าแบบอยากออกมาทำงานแบบว่าขับรถไปนู่นไปนี่มานั่นอะไรอย่างนี้ผมก็อยากให้ตรงนี้เป็นหนึ่งข้อคิดสำหรับคนที่อยากจะย้ายสายงานจากนั่งโต๊ะมาขับรถละกันนะครับเพราะรถก็หลายๆอย่างอ่ะการเสื่อมสมรรถภาพรถนะครับเพราะบางบริษัทเขาก็จะมีเรื่องเสื่อมสภาพให้บ้างบางบริษัทก็ไม่มีมันก็แล้วแต่ครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าคุณดูแล้วว่าความคุ้มค่าที่บริษัทนั้นๆเสนอให้คุ้มกับการขับรถของคุณไหมก็ว่ากันอีกทีหนึ่งเพราะว่าผมบอกเลยนะว่าขับรถเนี่ยโหแบบไม่กี่เดือนอ่ะคุณต้องเปลี่ยนน้ำมันเครื่องแล้วน้ำมันเครื่องเปลี่ยนทีหนึ่งก็เท่าไหร่ประมาณ 2,000 ไม่เกินนี้ถูกไหมมันก็จะมีค่านู่นค่านี่เยอะแยะไปหมดยิ่งค่ายางอีกผมบอกเลยค่ายางเนี่ยโห ครับ 2-3 ปีเนี่ยสบายพอปีที่4เท่านั้นแหละโหผมบอกให้ คือแบบรายจ่ายมันจะถาโถมมากๆนะครับแต่ว่าก็ต้องดูนะครับว่าสิ่งที่เขาเสนอให้มีอะไรบ้างเงินเดือนที่คุณได้อะไรประมาณนี้ดีกว่านะครับยิ่งถ้าสมมติว่า คุณเป็นรถน้ำมันเบนซินอย่างเงี้ยโอ้โห ผมบอกเลยว่าบันเทิงอะแต่ว่าใครเป็นรถไฟฟ้าก็แล้วแต่เพราะว่าส่วนตัวผมเองเนี่ยผมก็แบบอย่างที่บอกผมเป็นคนชอบขับรถแล้วผมทำงานอยู่กับที่ไม่ได้ทำงานอยู่กับที่แล้วผมแบบว่า เขาเรียกว่าไงอะมัน บอกไม่ถูกอะคือผมไม่ชอบนั่งอยู่กับที่อะนั่งอยู่กับที่มันเหมือนแบบเหมือนต้นไม้ไม่ได้รดน้ำอะแบบว่ามันเฉาอะแล้วทำงานแบบเนี้ยแบบขับรถไปนู่นไปนี่มานั่นได้แวะนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็ลองเลือกดูครับตามเหตุผลที่สมควรเลยประมาณนี้ดีกว่าโอเคครับเดี๋ยวไปเจอกันที่หน้างานดีกว่าว่าหน้างานที่นั่นจะเป็นยังไงบ้าง Let's go.
ตอนนี้นะครับก็มาถึงกันที่หน้างานหมู่บ้านเซ็นโทรเวสเกตแล้วนะครับที่ผมไปพาไปดูครับว่าหน้างานหลังนี้เป็นแบบไหนกันบ้าง แต่อันดับแรกก่อนไปนะขอ spoil หน่อยหนึ่งนะครับก็คือหน้างานหลังนี้ครับมีงานต่อเติมงานหลังคารูปทรงตัว L ด้วยนะซึ่งถ้าใครอยากดูรายละเอียดนะก็ไปดูในคลิปวันศุกร์ที่ผ่านมาก็ได้ ผมได้ลงไว้แล้วนะครับแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งเลยนะที่สำคัญเลยก็คือเรื่องของงานสีเนี่ยนะครับหรือว่าเรื่องของงานไฟฟ้าเนี่ยเราให้ความสำคัญมากๆไม่ว่าจะเป็นสีเนี่ยครับก็ใช้เป็นสีของ TOA ครับสีไม้แดงก็ TOA นะครับเรื่องของอุปกรณ์ไฟต่างๆเนี่ยคุณเห็นไหมเราสั่งอุปกรณ์ไฟทั้งหมดเนี่ยมาจากโฮมโปรทั้งหมดเพราะฉะนั้นเรื่องของไฟฟ้าเนี่ยคุณมั่นใจได้เลยว่าปลอดภัยแน่นอนนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูครับว่างานหลังบ้านเราต่อเติมอะไรกันบ้างอันดับแรกเลยให้ดูงานโซนซักล้างก่อนก็จะเป็นงานโซนซักล้างแบบนี้เห็นไหมเป็นงานหลังคาโชว์โครงครับแปก็จะเป็นแปคู่แบบนี้ครับเดินคู่ไว้เพื่อให้เกิดความสวยงามแล้วก็มีช่องแสง2ช่องประมาณนี้นะครับแล้วก็ส่วนตรงห้องครัวนะครับเห็นไหมครับก็เป็นงานก่อผนังตามปกติครับ รายละเอียดนะครับก็เราก็จะมีเรื่องของงาน เสาเอ็นหรือทับหลังนะเสาเอ็นเนี่ยก็จะเป็นตัวที่เราใช้ค้ำโครงตัวหลังงานหลังคาอยู่แล้วนะครับแล้วก็ทับหลังเนี่ยก็จะเป็นส่วนที่เราหล่อขึ้นมาใหม่เห็นไหม หล่อทับหลังขึ้นมาใหม่ประมาณนี้ครับก็ก่ออิฐสลับแบบนะทับหลังเนี่ยก็จะใช้เป็นเรื่องของทับหลังหล่อก็ได้ทับหลังเหล็กก็ได้ก็แล้วแต่ถ้าทับหลังเหล็กก็จะไฮโซหน่อยเพราะราคาแพงมากนะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับช่างเขากำลังหล่อเคาน์เตอร์นะเคาน์เตอร์เนี่ยครับตัว top เนี่ยเราจะทำแบบหล่อนะครับแล้วก็วางเหล็กนะครับยิงชิดกับตัวเรื่องของผนังเห็นไหมมันจะมีเรื่องของรูอยู่แบบนี้ เราจะยิงเหล็กยึดเข้าไปประมาณนี้แล้วก็สานเต็มพื้นที่เลยนะครับแล้วก็กั้นแบบแล้วก็เทส่วนด้านล่างเนี่ยนะครับก็จะเป็นการเอาอิฐมวลเบาเนี่ยมาก่อขาก่อขาก่อขาแบบนี้ตามปกติทั่วไปนะครับนี่ก็จะเป็นรูปแบบของงานเคาน์เตอร์ที่เราทำนะรับรองได้เลยว่าเรื่องของ top เคาน์เตอร์เนี่ยแข็งแรงมากแน่ๆนะครับแล้วส่วนข้างบนเนี่ยคุณเห็นไหมมันจะมีส่วนที่เป็นผนังเรียบกับผนังที่กรีดลายไอ้ฝั่งกรีดลายเนี่ยก็จะเป็นส่วนใหญ่ที่ช่างเขาจะทำไว้เพื่อสำหรับปูกระเบื้องเพื่อที่จะให้ปูนกาวสามารถเข้าไปยึดเกาะตามรอยตามร่องที่เรากรีดไว้ส่วนนี้ก็จะเป็นงานเดี๋ยวแล้วก็ skim แล้วก็ทาสีตามปกตินะครับแล้วงานภายในเนี่ยงานหลังคาเห็นไหมถ้าเป็นงานห้องครัวหรืองานที่มีฝ้าเนี่ยครับเราจะเดินแปเป็นเส้นเดียวแบบนี้เลยยาวๆแบบนี้เลยครับแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องของงานที่เป็นหลังคาโชว์โครงนะครับเราก็จะใส่เป็นแปคู่แบบนี้เพื่อให้เกิดความสวยงามเพราะฉะนั้นก็แปเดียวก็คือใช้งานได้แต่แค่แปคู่เนี่ยเพื่อที่จะเพิ่มความสวยงามเข้ามาให้เฉยๆเพราะฉะนั้นถ้าใครกำลังสงสัยอยู่นะว่าไม่ว่ามันใช้แปต่างกันผมบอกเลยว่าแปเดียวนะคือเอาอยู่แน่ๆนะครับ นี่ก็จะมีช่องแสงภายใน1ช่อง แล้วก็2ช่องเนี่ยก็จะเป็นรูปแบบของทั่วไปแหละถ้าคุณต่อเติมงานห้องครัวกับเรานะก็จะเป็นรูปแบบประมาณนี้ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็หลังนี้นะครับมีการเว้นระยะเกาะผนังด้านหลัง50เซนตัวนี้ขึ้นอยู่กับแต่ละหมู่บ้านด้วยว่าเขาอนุญาตไหมเพราะบางหมู่บ้านเนี่ยก็สามารถที่จะก่อผนังชิดตัวรั้วได้เลยแต่นี้ก็ทางหมู่บ้านนี้ครับเขาไม่อนุญาตให้ก่อชิดรั้วนะครับต้องเว้น50เซนแล้วก็ทำตามระยะกฎหมายนะครับหน้างานนี้น่าจะกว้างสักประมาณ2เมตรกว่าๆได้นะ2เมตร10 2เมตร20เงี้ยพอเว้นมา50แล้วก่อผนังเนี่ยส่วนที่สำคัญเลยก็คือเรื่องของไอ้ตัวเคาน์เตอร์นี่แหละเห็นไหม มันก็ต้องออกแบบดีให้ดีเหมือนกันเพราะบางทีอ่ะในแพ็กเกจมีให้3เมตร60ก็จริงถูกไหมแต่ว่า3เมตร60เนี่ยถ้ามันเยอะมากเกินไปเนี่ยมันจะมากินพื้นที่ตรงนี้พอกินพื้นที่ตรงนี้นะครับพื้นที่ทางเดินของคุณอ่ะจะเหลือน้อยมากตรงนี้นะครับก็ขึ้นอยู่กับการออกแบบเหมือนกันเพราะว่างานต่อเติมเนี่ยผมบอกเลยว่าเราไม่สามารถที่จะให้มันออกมาเป๊ะอะไรได้ขนาดนั้นเพราะว่าเราอ่ะมาทำในพื้นที่ที่มันแบบมีพื้นที่จำกัดเราไม่ได้ออกแบบในการสร้างตั้งแต่แรกถูกไหมเนี่ยจะเป็นข้อจำกัดของงานต่อเติมตามปกตินี่แหละครับแล้วก็นี่ครับกล้วยลูกค้าไม่มั่นใจว่าก่อนงานเสร็จเราจะได้ชิมไหมนะครับ
Are you stupid or something?
ก็ส่วนใหญ่นะครับก็ งานต้นไม้งานอะไรอย่างเงี้ยผมบอกก่อนนะว่าเราก็มีการแบบว่ารื้อถอนให้นะเพราะบางทีเนี่ยไองานต้นไม้พุ่มที่อยู่ตามรั้วเนี่ยเห็นไหม ที่อยู่ตามรั้วเนี่ยนะครับลูกค้าก็ไม่เอาเนี่ยก็รื้อออกทิ้งหรือว่าบางทีอ่ะลูกค้าเคยปลูกต้นมะม่วงเนี้ยแล้วจะให้ย้ายต้นมะม่วงไปที่อื่นเนี่ยผมบอกเลยว่าทำไม่ได้นะครับยังไงถ้าต้นมะม่วงอยู่ตรงบริเวณที่มันทับกับที่เราจะต่อเติมเนี่ยยังไงก็ต้องตัดทิ้งอย่างเดียวอะไรประมาณนี้นะครับโอเคครับสำหรับหน้างานหลังนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับก็จะเป็นเรื่องของงานที่กำลังการก่อผนังแล้วก็หล่อเคาน์เตอร์เท่านั้นเองครับ เป็น1วันนะครับถ้าสมมติว่าผมนะครับออกมาถ่ายคลิปแล้วไปหน้างานไหนนะครับผมก็จะมาดูหน้างานให้พวกพี่ๆน้องๆอะไรประมาณนี้แหละเผื่อแบบมาคุยกับช่างว่าติดปัญหาอะไรไหมขาดของอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็ช่วยๆกันดูอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็มีสิ่งหนึ่งนะที่แบบหลายๆคนอาจจะสงสัยนะครับว่าเรื่องของงานหลังคาเนี่ยทำไมถึงต้องแนะนำเป็น Metal Sheet PU อันดับแรกเลยคือสวยครับ Metal Sheet PU เนี่ยคือสวยมากถ้าเดี๋ยวผมให้คนดูเห็นไหม แผ่นหลังคาเนี่ยนะครับใต้ท้องหลังคาเนี่ยมันจะเรียบนะครับเนียนแล้วก็สามารถเลือกสีได้หลายแบบมากเห็นไหมเรียบเนียนแล้วก็เลือกสีได้หลายแบบมากนะครับแล้วก็พร้อมกับไอ้เรื่องโครงเหล็กที่เราทำไว้ที่เป็นเหล็กแปร2เส้นเนี่ยครับผมบอกเลยว่ามันทรงสไตล์ modern ที่แบบสวยมากๆเมื่อว่าคุณจะไปที่ไหนก็แล้วแต่คุณลองดูดิว่าถ้าเป็นงานหลังคาโชว์โครงอ่ะส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะใช้เป็นสไตล์นี่แหละเพราะว่ามันดูเรียบไม่ได้หวือหวาและมันสามารถที่จะร่วมสมัยได้ทุกยุคทุกเวลาอะไรประมาณนี้ดีกว่าเพราะฉะนั้นก็เรื่องของงานต่อเติมหลังคาเนี่ยนะครับหลักๆเลยที่อยากแนะนำมันก็คือหลังคา Metal Sheet PU เนี่ยคือดีอันดับต้นๆแล้วหรือถ้าใครนะครับมีความซีเรียสนะครับในเรื่องของเสียงมากๆเนี่ยก็แนะนำเป็นหลังคาไวนิลแทนผมบอกเลยนะว่าหลังคา Metal Sheet PU กับไวนิลเนี่ยมันแตกต่างที่อะไรรู้ป่ะถ้าสมมติว่าห้องนอนของคุณอ่ะอยู่ติดกับเรื่องของงานหลังคาที่เราต่อเติมใช่ไหมคุณจะได้ยินเสียงแบบแปะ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 นิดๆหน่อยๆเพราะว่าด้านบนเนี่ยแผ่น metal sheet อ่ะมันเป็น metal sheet อยู่ metal ก็คือเหล็กถูกไหมเป็น metal อย่างเงี้ยเวลามันโดนเรื่องของฝนกระทบลงมาเนี่ยมันก็จะมีเสียงแปะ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 หน่อยหนึ่งเลยเท่านั้นเองแต่พอคุณอยู่ด้านล่างเนี่ยมันไม่ได้ยินเสียงเพราะว่ากว่าเสียงเนี่ยนะครับมันจะเดินทางลงมาเนี่ยมันก็จะโดนเหล็กก่อนใช่ไหมซึ่งเหล็กเป็นวัตถุแข็งนะครับเสียงสามารถเดินทางได้ดีอยู่แล้วแต่พอเป็นโฟมเนี่ยครับเป็นฉนวนที่มันดูดซับเสียงเนี่ยก่อนจะถึงข้างล่างเนี่ยมันเลยดูดซับเสียงไปคุณเลยได้ยินเสียงที่เบาถูกไหมแต่ถ้าเป็นเรื่องของ ไอตัวแผ่นไวนิลเนี่ย ทั้งวัสดุทั้งหมดมันคือเนื้อเดียวชิ้นเดียวกันทั้งหมดเหมือนกันทั้งหมดไม่ได้มีแบ่งแยกระหว่างโฟมกับตัว metal sheet ถูกไหมเสียงเนี่ยคือมันจะ soft มากๆแต่ว่าเรื่องของราคาเนี่ยก็คือจะสูงในระดับหนึ่งเลยเพราะฉะนั้นก็ถ้าใครไม่ได้ซีเรียสอะไรขนาดนั้น metal sheet PU เนี่ยคือคำตอบที่ดีที่สุดแต่ถ้าสมมติว่าใครซีเรียสเรื่องเสียงมากๆไม่อยากให้รบกวนเลยแบบถ้าแบบนอนแล้วแสงสว่างเข้าตาแล้วตื่นหรือไม่ก็ถ้านอนแล้วได้ยินเสียงนิดหน่อยแล้วตื่นแล้วนะครับผมแนะนำเลยว่าเป็นแผ่นหลังคาไวนิลเนี่ยคือจบที่สุด และอีกหนึ่งอย่างครับที่จะพลาดไม่ได้นะครับสำหรับสายที่ต้องขับรถนะครับก็คือเรื่องของการเติมน้ำมันเองผมมีหนึ่งเรื่องที่อยากแนะนำครับสำหรับสายเติมน้ำมันนะคุณก็เลือกปั๊มน้ำมันที่คุณชอบใช่ไหมแล้วคุณก็ดูก่อนว่าสิทธิพิเศษของปั๊มน้ำมันนั้นน่ะพวกคะแนนที่เราเติมน้ำมันเราได้คะแนนเนี่ยสามารถทำอะไรได้บ้างเราสามารถไปแลกอะไรได้บ้างอะไรประมาณนี้ดีกว่าส่วนตัวผมนะผมก็จะเติมอยู่ประมาณ2ปั๊มเนี่ยก็คือปั๊มเชลกับปั๊มคาวเทคนี่แหละเพราะคิดว่าเติมมาแล้วว่าความแรงรถแม่งแรงมากเลยน้ำมันแม่งดีจัดอะไรเงี้ยผมก็เลยแบบอินกับเชลกับเรื่องของคาวเทคเป็นหลักอย่างของเชลที่ผมเติมบ่อยๆเนี่ยก็คือ500แต้มครับจะแลกน้ำมันได้100บาทอะไรประมาณนี้พอเราสะสมสะสมไปเรื่อยๆอะไรประมาณนี้ใช่ไหมพอมันถึงเวลาที่แบบว่าคะแนนมันเยอะเงี้ยเราก็แลกฟรีอะไรประมาณนี้ก็แล้วแต่ไปอีกทีหนึ่งว่าคุณจะชอบแบบไหนนะครับและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างครับสำหรับสายขับรถที่ต้องเจอนะครับ ก็นะครับรูปแบบการทำคลิปของผมที่ผมพยายามจะทำออกมาใหม่อะไรเงี้ยก็จะอารมณ์ประมาณนั้นแหละแต่ถ้าใครมีคำแนะนำนะครับว่าอยากให้เป็นแบบไหนควรที่จะต้องทำอะไรเพิ่มหรือว่าควรจะต้องเปลี่ยนอะไรก็รบกวนแนะนำมาหน่อยนะเพราะว่าผมก็ไม่เคยทำคลิปแนวนี้เหมือนกันผมกลัวว่าทำคลิปรีวิวห้องครัวหลังคาโซนซักล้างแบบเดิมๆซ้ำๆมันก็จะกลัวจะน่าเบื่อถูกไหมเพราะว่าผมก็ไม่ใช่คนที่แบบใส่เสื้อเชิ้ตแขนยาวมาพูดแบบเป็นฟอร์มแบบทางการอะไรอย่างนี้สักเท่าไหร่ผมก็เป็นแค่วัยรุ่นคนหนึ่งอ่ะวัยรุ่นสร้างตัวท้ายใบหยกอะไรประมาณเนี้ยนะครับประมาณนั้นเป็นวัยรุ่นสร้างตัวครับก็อาจจะแบบว่ามีกิริยาหรือว่าอะไรที่อาจจะไม่ได้ถูกใจท่านผู้ใหญ่หลายๆคนอะไรประมาณนี้แต่ว่าแน่นอนครับว่าผมอะแนะนำจากความเป็นตัวเองแบบเอาความเป็นตัวเองออกมาแนะนำเพื่อที่จะให้ทุกคนสามารถเข้าถึงได้เพราะว่าถ้าคุณเจอผมหรือว่าคุณได้เห็นผมหรือคุณได้สัมผัสผมเวลาผมไปวัดหน้างานคุณเนี่ยผมก็จะพูดอารมณ์ประมาณนี้แหละอาจจะแบบว่าไม่ได้ดีด้าเหมือนในคลิปนะเพราะในคลิปมันก็แน่นอนอยู่แล้วว่าเราต้องสร้าง energy ถูกไหมแต่ว่าพอเราไปคุยกับลูกค้าเนี่ยก็จะ drop เรื่องของ energy ลงมานิดนึงเพื่อที่จะแบบเพิ่มความน่าเชื่อถือในการแบบว่าให้คำปรึกษาคำแนะนำอะไรประมาณนี้ดีกว่านะครับเพราะฉะนั้นนะถ้าใครมีคำแนะนำนะรบกวนเลยครับแนะนำผมมาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้ครับถ้าใครสนใจต่อเติมนะครับก็สามารถติดต่อมาได้เลยครับที่บริษัท DMT Construction and Building นะครับเรารับบริการงานต่อเติมทุกรูปแบบเลยไม่ว่าจะเป็นงานห้องครัวโซนซักล้างห้องอเนกประสงค์โฮมออฟฟิศกั้นห้องขยายห้องครับหรืองานอะไรก็ตามที่เป็นงานต่อเติมเราทำได้หมดเลยขอให้คุณติดต่อมาเท่านั้นเองเดี๋ยวผมจะทิ้งรายละเอียดไว้ข้างๆนะครับรายละเอียดเนี่ยสามารถ search ทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับทุกแพลตฟอร์มจะมีรูปภาพหน้างานต่างๆของเรานะครับทั้งที่เสร็จแล้วหรือยังไม่เสร็จเผื่อหน้างานไหนนะครับตกหมู่บ้านคุณพอดีคุณได้ดูเป็นตัวอย่างก็ได้สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้ครับไปแล้วครับสวัสดีครับ